อ๋อจะปลูกพริกเพิ่นไหม เดี๋ยวใส่จัก เผ็ดๆเลยครับผม เราต้องเทสเบิ่งก่อนพริกแต่ละร้านบ่คือกันครับผมใส่มากหลายก็แสบท้อง น้ำเย็นๆก่อนเลยนะครับว่าร้อนอากาศร้อนมากครับผม ให้เบิ่งแม่ค้ากำลังเฮ็ดครับ มีอันนี้พร้อมเขาเอิ้นอิหยังครับนี่ แม่ค้าบ่บอก <laughs> ชื่อร้านหยังครับ
ร้านข้าวจังค่ะ
ขะจัง
ค่ะข้าวจังก๋วยเตี๋ยวแชมป์
เป็นเนื้อนะครับน้องไก่ก็มี
จ้าเป็นเนื้อแล้วก็เป็นไก่ตุ๋น
ผมสั่งเอาเป็นเนื้อครับ โอ้โหน่ากินเนื้อครับไก่เพิ่น จานละ40ครับผม ครับ สุดเลยบอกอีกร้านหนึ่งอยู่ครับผม ครับหน้าโรงงาน แต่ร้านนั้นบ่มีหยังครับแต่เป็นร้านรองร้านสุดท้ายครับ ใต้ต้นบักทันแล้วก็บักขามเลียนหรือว่าบักขามแปะ แฮมเบอร์เกอร์ครับผม เกอร์เป็นเส้นหมี่เหลืองผมเอาเป็นเส้นเล็ก น้ำตกอยู่บ่ครับ
ค่ะน้ำตกค่ะ
สะใจเลยครับ เทียมเจียวแบบน้ำกุ๊ก ก็ตำเองครับ แซ่บจริงครับผม เผ็ดๆเอาไปเฮ็ดเอ็นแก้วแล้วครับผมว่าโอ้แม่นน่องลายบ่ครับ
ขาลายค่ะ
ขาลายครับผม โอกาสเสี่ยงบ่ถึงเลย เอ็นกึดๆ ชิมเนื้อบ่ครับ
ค่ะลูกชิ้นเนื้อค่ะ
เลย
ของเรามันจะเป็นน้ำข้นอยู่แล้วเด้อ
ครับ ครับผม คนๆเลยครับสุดยอด ชิมกัน อันนี้คือ มีเรื่องหอมๆเป็นแต่แซ่บ สุดยอด ข้นมาก นี่ครับ มีพริกเผาจั่งซี้พร้อมครับ สุดยอดเลย ปิ
แต่ว่าสำหรับเฮาน่ะ
เป็นไงแซ่บบ่
ได้การเลย
แซ่บปานใดก็ปรุงก็บ่ได้รสชาติ
นัวดี
น้ำข้นบัดนี้บ่ต้องห่วงแล้วครับผม เนื้อเปื่อยพร้อม โอ้ สุดยอด ถึกร้านแซ่บแล้วครับมื้อนี้ ถั่วตำเองสิสุดยอดครับ เตรียมเจียวเจียวเอง ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วครับผม เฮ็ดเองทุกอย่าง
เมียนเห็นเขาเทใส่นะ
เหมือนกันเดียว เป็นซุปเนื้อแบบ ถูกใจมากเลย พริกเพิ่นแหม ได้ย้านอีหลีครับ
ใส่หลายเบิ่งเจ้า
เดี๋ยวพริกหนึ่งช้อน แต่ว่าบอกเลย อุ้ย
บ่ใส่หลายดอก
บ่กล้าใส่เยอะ
ทำนี้พอ
ตำเองพร้อมเด้อนั่นน่ะ ตำจักสองครับผม มีพริกเผาพร้อม แหม อยากลองของอีกแล้ว ขวกลงไป พอแล้วพริกที่นี่
ไปเลยปิดมัน
ส้ม ปลอดภัย
นอนแสบแต่มือฝนตก ถ้าอยู่ได้ผู้ใดมีแอร์ บ่ได้กระทบกระทั่ง
ไม่ เวลามากเลยจะได้ห้องแอร์ แล้วแอร์เปิด24 ชั่วโมงเลย แต่ว่ามื้อนี้แม่เมียนห้องเลยว่าออกมาข้างนอกก่อนลูก
เพลงหยังน้อเนาะ มันติดลิขสิทธิ์บ่น้อ
ฉีดยายุง
โอ้โอ้โอ้อยู่
คือได้พระอยู่เนาะมาส่งกันครึ่งทาง
ผักนี่สุดยอดเลย ที่มันจัดให้แบบเป็นไทย ตรงนี้ กินแล้วตรงไม้ก็ได้คือ บ่มีซอสพริกบ่แซ่บครับ มันเคยกินแล้ว ติดใจโลด
แต่มาเรียนอยู่สมองบอกว่า ยากว่า ยากยากยากเรื่อยๆ
ข้นๆเลยล่ะที่นี่
นะ
โอ้โห
โอ้ยตัวนี้
จกเลยวะ
บ่คืออันนั้นตัวนั้น
ของก็โทษไหม
คนละรุ่น
แต่แซ่บเด้ซุมนี้
เป็นหยังเลยโทษครับแต่ผู้ว่างครับแท้เฮ็ดงาน
ข้ามันเสิร์ฟอยู่
มากินก๋วยเตี๋ยวหมดแห้งแล้วมาจะสามหมอมาตากผ้าแล้วก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยว
ลองเนื้อเปื่อยก่อนเลยครับผม แบบมาก
ว่างพักวันเสาร์คือวันอะไรอย่าง
เปื่อยมากเลย
โอ้
ต้องมากินอีกครับร้านนี้สุดยอด
วันศุกร์คือว่าง แล้วเก่าคือว่างวันเสาร์บอก ยังก่อน
สุดยอด
โอ้
มายัง
แมวไปอยู่เลยล่ะเรื่องบอก เดี๋ยว
ว่า
ว่าร้านแชมป์อยู่เรื่องนี้เด็ น้องอ่ะ
โอ้ พริกเผ็ดดีครับผม เดี๋ยวลองเลยโคตรเผ็ด
ร้าน หน้าจริง
ตัวที่แบบ แต่ว่าเผายังกินอะไรได้ละ
ใกล้กับของบ้านเฮาอยู่ ให้คนก๋วยเตี๋ยวต้มข้างล่างอยู่ แม่หรอกข้างล่างเขาต้มเนาะ เออ ต้องกินนี่ละ
ใจดี ลองลูกชิ้นครับผม
คือให้ถุงก็จะ
เก็บเนื้อวะ
แม่มันยังต้นพอที่เขา ฮะ
เอ็นเนื้อแบบหอมเนื้อมากเลยทุกชิ้น แล้วสูตรเนื้อเปื่อยไปเลยกับเอ็นแบบ ตุน
อะไรคะ อันนี้มีไก่มีหมูนะคะ ข้าวเปล่าไหมคะ
ครับ ข้าวเหลากับ40ผม เหลาเนื้อความ
แกบอก
ส่วนมากเสีย 10 ล้อแล้วมาจอดกิน
แกต้องฝ่าแล้วก็เห็นอยู่ห่ะ
อันไหนคะ10 บาทค่ะแคบหมู
แล้วเขาเป่าสุดยอด
ป้ากับยิบมันแล้วแกก็กำลังล่างปุ่นหลายหลาย
จ้า
ขนาดใส่ลูกกี่เดือน มันก็หุ่นแล้ว ก็ได้ออกล่างเขาล่าง เย็น
หวาน
คุณหลายครั้งกรุงเทพ กรุงเทพยังก็คุณหลายครั้ง ใส่ลูกกี่เดือน
โอ้
หลายหลายอยู่ในแผล
ตาแตกครับผม
ตา
แม่เลย
ขอลองหน่วยใหญ่เลยทำนี่แบบ โอ้โห
แย่เลยในที่
แล้ว
เฮ้ย
ตรง
อ๋อมันใหญ่สุดในงาน
รุ่นน้องบอกเลยไอออน เจ้าคือ
จังสะใจ
คุณคัดคือเนี่ยเถียงว่า
จิ้มกะปิลงไป
กรุงเทพคัดเถียงคุณคัดเถียงว่า
ตามเลย
เออเขาจะว่ามึงเนี่ยมึงอยู่บ่ขวดจะเกินเนาะบัด
แค่ผมนะ
ต้องกับแม่ปลาเนี่ย มากับเริ่ม มากับเริ่ม
อยากถอดเสื้อว่าหัวเยอะ
บักเริ่มรุ่นน้องบักบอลนะ บักนึงมันติดทหารเนี่ย เออ บักนึงน่ะบักฟ้าคือบักแฝดมันเป็น ติดทหาร
ถอดเสื้อครับผม เจอของแท้
แม่ไปซื้อของ เงินพันกว่าแม่ไปซื้อมา
ทั้งพริกผงทั้งพริกเผา
แม่ก็นั่งกระดังเราแม่ก็ของ แม่ได้มา2,000แม่ก็เอาให้เราแม่ก็ไปตลาด แล้วก็มาแล้วแม่ก็เลยเอาไว้ในกระเป๋า
แซ่บดีครับจาน
ไว้ในกระเป๋า ตลาด
เผ็ดเดี๋ยวนี้เผ็ดครับผมเผ็ดฮ้อน
แม่ใส่ยังแม่ก็มารายงานนะ
จะเปิดทำไม
แม่ใส่ยังไป แม่ก็รายงานซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อนั่น แต่ย่าบอกว่าซอยเนี่ยเราบอกอยู่นี่ล่ะถ้าบอกของเราก็เสียมากเลย
แต่เส้นเล็กมันจะเป็นแบบ มันขาดเร็วครับผม
เรา
เส้นใหญ่ดีอยู่ครับ แต่บ่ เหนียวนุ่มครับผม
แต่ละมือแม่ก็บ่ได้นั่งอยู่
ขาดปุดขาดปุด
แต่ว่าแม่หาบ่ได้หาเงินแค่นั้น
ตัวแสบผมไม่กินเหิน
เพราะว่า เอาแม่ก็บ่ได้ถือ แม่ก็บ่ได้ถือย่ามไปซื้อของใส่เงินหมดหลายบ่
ไหนแล้ว
ตัวต้องกระเทียมเจียวที่สุดท้าย
ซื้อของใส่มันก็หมดหลายแล้วจม เราแม่
นี่นี่นะที่รถ
แต่เก่าแม่ถือแม่อยากไปซื้อหยังแม่ก็ไปซื้อเองโดยที่บ่ได้บอกนะ ไปซื้อหยังแม่ก็ซื้อแต่จมมาขอดูไปซื้อของนั่นนั่นนี่
มีแกงประเทศ
แม่ก็เลยรำคาญตั้งแต่แม่ก็บ่ซื้อ
เอาแก้เขาไปแล้วมาก
จะเครื่อง ก๋วยเตี๋ยวเรือครับเป็นหอมๆ พวกลูกเม็ดผักชี
เออแจ้งตำรวจดอก
ครับ
มาทีละ
แม่รับอารมณ์มาท่านเมื่อยต้องเดือเมื่อยต้องเดือแม่กับพ่อต้องเดือเมื่อย
หวานลวกคอ
แม่เป็นไฟเนี่ย
เออเพราะเป็นจะบอกนั่นคือเมา
ไม่ยัง
เมาเป็นจะบอก
แต่ว่าเพิ่นน่ะถือของซ้ำซากบ่เป็น หมาเนี่ยเขาเมื่อบาดเมื่อหน้าเขาปลากัน
มูกไหลครับผม หยาบมาก ครับ ไปครับผม ครับ
เรา